สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นยังไงครับพี่น้องครับ โชคดีโชคหมานบ่ครับ รางวัลที่หนึ่งนะ ออกผลไปแล้วครับ ผมจะพูดถึงในกรณีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนาะ นะครับ หลักร้อยเก้าหลักสิบเก้าหลักหน่วยศูนย์ สามตัวบน ที่เออเอิ่นกันนะครับ รางวัลที่หนึ่งสามตัวท้าย รางวัลที่หนึ่งคือเก้าเก้าศูนย์ นะครับ มันตรงกับอะไรครับทุกคนทุกท่าน อนุโมทนาสาธุครับ ยอดกฐินนะ ยอดกฐินลงท้ายด้วย ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าครับ ห้าแสนกว่านะครับ แล้วลงท้าย ศูนย์ศูนย์เก้าเก้า นะครับ ออกเก้าเก้าศูนย์ เอเล่ ไพ่โชคดี นะครับ พี่น้องผู้ใดโชคดี พิมพ์เข้ามาเบิงนะครับ แล้ว ทะเบียนป้ายขาว รถตู้คันใหม่ของอีหลา หกสามหนึ่งสี่ ศรีสะเกษ โอ้โห เลขท้ายสองโตครับ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ อืม หมอภาค เป็นคนหมุนได้เลขหนึ่งเอ้ย เป็นคนยกคันยก ให้ลูกบอล หล่นลงมา หนึ่งสี่ครับ ป้ายขาวอีหลา หกสามหนึ่งสี่ ศรีสะเกษ สุดยอดป่ะครับ ผู้ใดโชคดีนะครับ พี่น้องครับ นี่ นี่บอกกล่าวเราแจ้งกันนะครับ แต่ว่าพี่น้องเด้อคำเตือนครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ ฟุกครับ เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ฟุก ดวง โชควาสนาบุญนำกำแต่ง สำหรับผู้ใดที่โชคดีนะครับ ผมกะขอแสดงความยินดีกับทุกคนทุกท่านนะครับ อืม ผมซื้อที่หนึ่งสามครับ เลขท้ายสองโต บ่ถือ <laughs> นะครับ สำหรับ สำหรับผู้ใดนะครับ ที่ อาจจะยังไม่โชคดีมือนี้ นะครับ หรืออาจจะยังไม่โชคดีกับสิ่งนี้คุณก็อาจจะโชคดีกับอย่างอื่นก็ได้นะครับ คนเฮา บุญแข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันบ่ได้ครับพี่น้องครับ ฉะนั้นเห็น คนอื่นเขาโชคดี อ่า คนอื่นเขาถูกอิหยังกะอย่าจะไปอิจฉากันหยังดีใจนำเขาเจ้า นะครับ บางเทื่อเขาเจ้าถูกกันโคมโคม เฮาโผล่หน้าเข้าไป บ่ถูกซ้ำ ก็มีครับ อืม ก็มี ดวงคนเฮามันบ่คือกัน นะครับ ฉะนั้น พี่น้องครับ วันที่สิบแปด มาตุ่มมาโฮมกันคือเก่า เนาะ สำหรับผลงานซิงเกิล ผลงานเพลง ซิงเกิลหมอลำ ซิงเกิลแรกของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเอิ้นฮักนางเอกน้อยทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด นะครับตอนนี้หูอื้อนะครับลมเขา แถวสระบุรี เรากะ วันที่ ยี่สิบสี่ สร้างบ่ออกสองสี่เถอะเนาะคือสิว้ายเลยแหละ เห็นบ่ วันที่ยี่สิบสี่เนี่ย กันผู้ใดเอาไปสลับกันไปสลับกันมาก็สิหมานอยู่หรอก วันที่ยี่สิบสี่เป็นเพลงของพ่อโจครับ ยืนหนึ่งแม่นเขาผมบอกแล้วยืนหนึ่งยืนครับยืนแนวบ่หนึ่งบ่หนึ่งสี่ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอาย หนึ่งสี่ แล้วก็ เก้าเก้าศูนย์ครับ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องบ่มีแนวเว้าดอกผม ถ้าบ่เว้าเรื่อง อ่า ความคืบหน้าเหตุการณ์ อิหยังต่างๆเนาะ ว่าจะเป็นผลงานเพลง ว่าจะเป็นมีรายการผังหยังแหน่อืมพ่อโจน้องหญิงนะครับศูนย์หน้าเพชรบ้านแพงผมตั้งฉายาให้นะครับ มีหยังแหน่มื้อนี้เนาะโอเคครับ คิดออกแล้ว ผมได้เว้ากับบอสเมื่อคืนนะครับ เรื่องมาถ่ายรายการมื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ถือถือว่า ถ่ายรายการวันนี้ก็ถือว่าพอสมควรอยู่เด้ นะครับถ้าผู้ใดได้ติดตามข่าวสารก่อนอันนี้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว รายการหมอลำไอดอลมื้อนี้วันที่สิบหก เพิ่น จะมีการฟิต featuring นี่คนที่อยากจะ featuring กับศิลปินเนี่ย อ่าศิลปินในรายการหมอลำไอดอลน่ะ ก็ให้สมัครเข้ามาเห็นไหมที่บอกมีจำนวนจำกัดอ่ะทีมสีแดงนั่นส่งเข้าไป อ่ามาย้ำได้พี่น้องบางคนบางท่านอาจจะบ่ฮู้เด้ บัดที่นี่ มันก็จะไม่เหมือนรายมันก็จะไม่เหมือนแบบ ต้องมาเป็นโค้ชธรรมดาบ่ล่ะ ต้องมามีการ ร้อง featuring อะไรโอ้โหแบบ วันนี้ถือว่าหนักแล้ว นะครับ ช่วงกลับประมาณห้าโมง อ่าพ่อโจ กับน้องอิงกับคู่หมอนนะครับคู่หมอนอิงเนาะ ก็จะเดินทาง กลับไปทำการแสดงที่นะตำบล ธาตุพนม อำเภอนครพนมเอ้ย อำเภออย่างเงี้ย แม่นล่ะ จังหวัดนครพนมครับ อำเภอท่าพนมอ่าจังหวัดนครพนม นะครับแต่ผมบอกผิดผมขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าจังหวัดนครพนมไม่ค่อยได้ไปทำการแสดง เนาะน่าจะเป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้ อ่าที่แน่ๆนะครั้งแรกของของฤดูกาลนี้นั่นแหละชัวร์แล้วนะ แล้วก็เที่ยวบินเนี่ย เที่ยวบินอ่ะมันไม่มีนะครับ เที่ยวบินอ่ะไม่มีนะฮะเออเนี่ยเล่นอยู่บ้านใหม่โพสีครับพี่น้องครับ ตำบลนาหมาดนะบอกต่อกัน อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ น่าจะฟรีอีกมั้งงานนี้เนาะแม่นบ่ครับ น่าจะฟรีนะนี่ยินบอโจแล้วบอกครับพอดาบสอแล้วกับพ่อเอว่า โอ้ งานฟรีหกงานติดต่อกันพุ่นเด้คือแบบหมายความว่า เป็นงานบุญเนาะพี่น้องเนาะเอองานบุญแน่งานนี่แน่งานที่แบบเจ้าภาพเขาจ้างให้ชมฟรีอ่ะเอออนุโมทนาสาธุนำนะครับ เที่ยวบินเนี่ย ที่จริงเราว่าจะไปลงใส่คือเราบอกเพื่อน
สกลนะ
เออที่จริง
สกล
สกลกับบ่มีเราว่า นครพนมอ่ะ หรืออยู่ไสอ่ะ ยกเลิก
ยกเลิกเพราะว่า
เอออยู่นครพนม เที่ยวบินอยู่นครพนมอ่ะยกเลิก เที่ยวบินยกเลิกเขาเจ้าก็ขึ้นเงินให้พี่มันเดียวก็บอกเรื่องมาขึ้นเนี่ยหมามันก็เลยต้องไปลงอีกหม่องหนึ่งพอลงแล้วปุ๊บขี่รถโอ้โหแบบว่าโจบอกขี่รถประมาณสองชั่วโมงกว่าเนี่ยครับกว่าจะฮอดงานเนี่ย ลงจากสนามบินแล้วขี่รถอีกสองชั่วโมงกว่าป๊าดนะครับบอสเราก็เลยได้บอกน้องอิงเลยครับว่านอนไปเลยลูกนอนเดี๋ยวลงเครื่องปุ๊บขากลับเนาะลงเครื่องปุ๊บไอ้หลานอนไปเลยนะครับ นอนรถไปเลยนี่มันเดียวก็ไปถารับป๊าดสู่คักสู่คักโอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไปในเด้อนะครับเห็นพอโจกับน้องอิงสู่งานเพื่ออ่าเพื่อมาเป็นหัวหอก ผมเรียกว่าหัวหอกนะสำหรับการอะไรต่างๆ เนาะมันมีหลายภาษาบางคน หัวหอกบ้างศูนย์หน้าบ้าง อืม ในการสู่การสู่งานนะครับ สร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ให้กับลูกทีมสำหรับทีมสาวน้อยเป็นแพงนะวันที่สิบแปดไปตุ่มกันพี่น้อง ผมว่าสนใจหรอกว่าเลขสิออกหยัง ผมหูแต่วันที่สิบแปดนี่แหละคือคำในใจเลยเก้าโมงวันเสาร์เสาร์อาทิตย์ ดันเห็นจังเขียดอ่ะสองมืออ่ะอ่า ครบหนึ่งวัน ปล่อยวันเสาร์ครบหนึ่งวันของ YouTube ก็คือวันจันทร์เก้าโมง ดันให้ขาดไปเลยครับ ให้ให้หนึ่งวันเกินสามล้านวิวทำได้ไหมครับ เอฟ ซี ครับ พี่น้องเฮ็ดได้บ่ครับหนึ่งวันถึงสามล้านวิวทำได้ไหมครับ ผมว่าเขาต้องทำได้ ผมเชื่อครับ ผมเชื่อและศรัทธา เอฟ ซี เหมือนกันกับผมเชื่อครับผมผม มันก็เหมือนกันกับผมเชื่อและศรัทธา ของคำว่าผู้บริหารของบอสโจ อ่า ผมเชื่อและศรัทธาในความคิดของน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ ความเชื่อและศรัทธามันไม่เกี่ยวกับอายุครับ อ่า มันอยู่ที่ในตัวของตัวบุคคลนั้น เออนี่แหละครับพี่น้องอย่าลืมวันที่สิบแปด อืมสิบแปดแล้วเฮาจังไปยืนเฮาแหวกก่อนแหวก แหวกวันที่สิบแปดแล้วค่อยไปยืนวันที่ยี่สิบสี่
แหวกออกม่าน
แหวกผ้าม่านก่อนวันที่สิบแปดครับ
เออฮักนางเอกน้อย
แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่นี่จังไปยืนนะครับจังไปยืนเมายืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอาย สุดๆนะครับปลาร้า นะครับลุงหม่ำหมื่นขวด อ่ารางวัลจาก อ่าของ อาจารย์เพชรอีก โอ้ยมีของบอโจกับมีเสื้อผมรถ พี่น้องถาเบื้องรถ อ่าเราบอกว่าให้มาบอกพี่น้องในเลยเรื่องสิโอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถต่อนะครับโชคดีไม่ใช่ฝากกดติดตามกด subscribe เขากุ้มปิดในน้ำเด้อพี่น้องเด้อเก้าสิบเก้าไอ้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาไปโลกครับศิลปินมีมากมายทักไปที่สาวน้อยเป็นแฟนเพจครับสวัสดีครับ